วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมสวนสตรอเบอรี่กัน สวยมากเลยครับ ตามผมมากันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชม YouTube ที่เคารพทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมหลุยพาลุย ก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่สวนลุงกว้าง ซึ่งเป็นสวนที่ปลูกสตรอเบอรี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนลุงกว้างกันแล้วนะครับสำหรับการเดินทางนั้นก็ง่ายมากนะครับ ก็เพียงขับรถมาตามถนนหมายเลข 12 เส้นทางตากแม่สอด หรือจะวิ่งตรงจากสามแยกตากเข้ามาทางแม่สอดประมาณ 22 กิโลเมตร ก่อนถึงอุทยานแห่งชาติตากสินเพียงแค่นิดเดียว สังเกตป้ายนะครับ หาได้ง่ายมากครับผม แล้วก็จอดรถได้ง่ายด้วยครับ เมื่อมาถึงเพื่อนๆก็จะพบว่ามีจุดถ่ายรูปสวยๆ หลายจุดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปชมแปลงปลูกสตรอเบอรี่กันที่สวนลุงกว้างกันเลยนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ วิวหลักล้านกันเลยทีเดียวจริงๆ รับรองว่าคุ้มค่าต่อการแวะอย่างแน่นอนครับ ส่วนทางลงไปชมสวนก็จะชันนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆลงนะครับเพื่อนๆ อย่าไปใจร้อนนะครับ เดี๋ยวจะกลิ้งลงไปเสียก่อน วันที่ไปนี่ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรนะครับ ทยอยทยอยกันมานะครับผม เดินลงมาด้านล่างจนสุดหุบเขานะครับ จะพบว่าจะมีลำธารเล็กๆอยู่นะครับ น้ำใสไหลเย็น บรรยากาศดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ในแปลงสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยเห็นสตรอเบอรี่อยู่กับต้นมันชัดๆ ชมได้เลยครับ มันสวยจริงๆครับคุณผู้ชม ที่นี่นะครับเขาเปิดให้ลงมาเดินชมสวนสตรอเบอรี่กันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ถ่ายรูปกันได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เขาขออย่างเดียวว่าอย่าไปเด็ดของเขาแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าบางครั้งเด็ดไปมันอาจจะยังไม่สุกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทานก็ไปซื้อที่เขาเก็บใส่กล่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะดีกว่านะครับผม เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ มันสวยจริงๆครับ ลืมบอกไปอีกอย่างครับ ว่าสตรอเบอรี่ที่นี่เป็นพันธุ์พระราชทาน 80 นะครับ สุกแล้วจะหวานมากนะครับ อย่าไปคิดว่าที่ขาวๆนี่ยังไม่สุกนะครับ บางครั้งมันสุกแล้วนะครับ แต่ว่าเพียงแต่มันยังไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับ หวานมากๆครับ ไม่มีเปรี้ยวเลยสักนิดครับผม อยากให้เพื่อนๆได้มาลองแวะชิมกันดูนะครับ รับรองได้เลยว่าจะติดใจเหมือนผมนะครับ ขนาดผมเองเนี่ยก็เฉยๆนะครับกับการทานสตรอเบอรี่เนี่ย แต่ว่าสำหรับพันธุ์นี้นี่ผมการันตีได้เลยครับว่าอร่อยหวาน แล้วก็จะต้องถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าท่านมาที่นี่นะครับ ท่านจะได้ลงไปสัมผัสกับแปลงปลูกสตรอเบอรี่อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ถ่ายรูปได้เต็มที่เลยนะครับ เขาขออย่างเดียวว่าได้ห้ามไปเด็ดของเขานะครับ ห้ามไปเด็ดของเขานะครับ เดินชมเดินถ่ายรูปกันได้เต็มที่ตามสะดวกเลยครับผม อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ เพื่อนๆ YouTube เพื่อนๆเกษตรกร ว่าทางรอดในสมัยนี้ของผู้ผลิตผลิตผลทางการเกษตร อย่างพวกเราคือผู้ผลิตจะต้องเข้าถึงผู้บริโภค หรือพูดง่ายๆก็คือ คนปลูกจะต้องเข้าถึงคนกินโดยตรง ตัดวงจรพ่อค้าคนกลางไป ตัวสินค้าก็จะถึงปากของผู้บริโภคโดยตรง ราคาก็จะดีขึ้นสำหรับทั้งเกษตรกรแล้วก็คนกินนะครับ อ้าว แล้วเราจะดึงผู้บริโภคมาหาเราได้อย่างไรล่ะ ก็สร้างพื้นที่สวยงาม ดึงดูดผู้คนขึ้นมายังไงเล่า เหมือนกับที่สวนลุงกว้างแห่งนี้ไงครับ พี่น้อง วิวสวย อากาศเยี่ยม สูดอากาศได้เต็มปอดครับ ไม่ได้กลิ่นของสารเคมีเลยนะครับ ส่วนผลิตผลสตรอเบอรี่ก็ราคาดีจับต้องได้ นอกจากนี้ยังมีบัวหิมะและผลิตผลอื่นๆอีกอย่างมากมายหลายอย่างเลยนะครับ ถ้ายังไงถ้าแวะผ่านมาหรือขับรถผ่านมาทางเส้นทางตากแม่สอดนี้ ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนกันที่สวนลุงกว้างกันนะครับ ส่วนผมเมื่อกี้แอบเห็นคะน้าฮ่องกง สวยเชียวครับ ผมว่าเหมาะที่จะเอาไปทำเป็นคะน้าเจียนน้ำมันหอยนะครับ แค่คิดก็น้ำลายไหลแล้วครับ ก่อนจะกลับผมก็ได้อุดหนุนสตรอเบอรี่พี่เขามาพอสมควรนะครับ ส่วนที่เลือกมานี้เป็นเลือกมาแบบสีขาวๆนะครับ เดี๋ยวจะเอามาถ่ายรูปการเปลี่ยนแปลงของสีมันนะครับ เดี๋ยวจะทำลงให้ดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์แล้วก็ส่งมอบความสวยงามนะครับ ในช่วงปีใหม่ให้กับเพื่อนๆกันได้บ้างนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ไม่ถูกใจเม้นด่าได้ในคอมเมนต์นะครับ ด้วยรักจากใจของผมหลุยส์พาลุย แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ